เบะอยากกินซ่าเจ้ามีซ่าบ่อยู่เฮือน
บ่มีแล้ว
โอ้ยบ่มีซ่า ลองไปสั่งซื้อในแอปก่อนนะคือขายราคาแพงแท้อันนี้
เห็นสมุนไพรอยู่เฮือนเด้สิพาเฮ็ด
อ้าวเอ็ดซ่าเจ้าก็เอ็ดเป็นบ่เดี๋ยวนี้โอ้
เป็น
ในการ
กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องพากินพาเที่ยวสไตล์กิ๊ก วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำชากินเองง่ายๆที่บ้านนะคะ จะเรียกว่าชาสามเกลอนะคะ เพราะว่ามีสมุนไพรอยู่ 3 ชนิดนั่นก็คือใบเตย ใบหม่อน และก็ใบชายาค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะไปเก็บใบหม่อนที่สวนข้างบ้านแล้วนะคะ ใบหม่อนก็คือมีคุณสมบัติลดคอเลสเตอรอลนะคะ ลดน้ำตาลในโลหิตนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บใบเตยนะคะ อันนี้คือเตยหอมนะคะ เป็นเตยที่ข้างบ้านเขาปลูกนะคะ แล้วเราก็ไปขอข้างบ้านเขาค่ะ ใบเตยเนี่ยคุณสมบัติของใบเตย ลดระดับความดันในเส้นโลหิตนะคะ แล้วก็ลดระดับน้ำตาลในกระแสโลหิตนะคะ กลิ่นหอมช่วยผ่อนคลายค่ะ นี่ค่ะ เราไปเก็บมาได้กำหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บผักชายาหรือใบผงชูรสนะคะ ส่วน คุณสมบัติของใบผงชูรสนะคะ เขาก็จะต้านการอักเสบนะคะ ป้องกันหลอดโลหิตและหัวใจนะคะ ลด แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในหลอดโลหิตนะคะ แล้วก็ลดไขมันนะคะ โอ้โห ประโยชน์มากเลยนะคะ หลังจากที่เราได้สมุนไพรทั้ง3ใบมานะคะ เราก็จะทำการหั่น ให้ได้ละเอียดที่สุดเท่าจะละเอียดได้เลยนะคะ หั่นทั้งหมดเลยค่ะ พอหั่นทั้ง3ใบเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำใบทั้งหมดนะคะ เอามาคั่วค่ะ เอามาคั่วให้เกิดกลิ่นหอม แล้วก็ให้ออกฤทธิ์ของชานะคะเพื่อนๆ พอเราคั่วเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตากแดดไว้ประมาณ 1-2 วันนะคะ ถ้าแดดแรงก็จะแห้งเลยนะคะ แห้งกรอบเลยค่ะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
พอหลังจากที่เราตากเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำชาเรามาปั่นนะคะ เพื่อน ปั่นด้วยเครื่องปั่น
นี่ไงคะหน้าตาของชาสามเกลอเรานะคะ นี่ไงเรียก เดี๋ยวจะตั้งชื่อให้เป็นชาสามเกลอนะคะ เพราะว่ามี3สมุนไพร หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ขวดโหลไว้กินทุกๆวันเลยนะคะกิ๊กจะกินทุกวันเลยนะคะ
เราก็จะใช้ที่กรองอย่างนี้นะคะเพื่อน
อร่อยมาก หอม
2 ช้อนชา
หอมกรุ่นทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จะใช้ที่กรองนะคะ ใส่ประมาณ2ช้อนชาค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำร้อนๆเลยนะคะ สีเขาก็จะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ เพื่อนๆ กลิ่นนี่หอมหอมหอมใบเตยออกมากลมกล่อมมากเลยค่ะ
ดูสี
นี่ค่ะเป็นอะไรที่ชอบมากเลยค่ะนี่
ดูชาออกเลยนะคะ
กิ๊กกินทุกวันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
หอมใบเตย
ชงนี่ได้ประมาณ 2-3 น้ำเลยนะคะ แต่ว่าน้ำแรกนี่จะข้นหน่อย นี่ไงสีนี้ นี่ไงคะ หน้าตาเป็นไงคะ น่าทานไหมคะ โอ้ย ไหนลองชิมดูสิ เป็นไงบ้าง
ดูหอม กลิ่นหอมใบเตยมากเลยค่ะ กลิ่นหอมละมุน รสชาติเข้ากันดีมากเลย ดีต่อสุขภาพนะคะ ไม่มีคาเฟอีน กินได้ทั้งวันเลยค่ะ
ชาสามเกลอไม่ได้มีประโยชน์แต่เพียงชงอย่างเดียวนะคะ สามารถนำมาปรุงอาหารได้เลยนะคะ ใช้แทนผงชูรสได้เลยค่ะ นี่ค่ะ พอดีกิ๊กอยากจะกินคั่วไข่นะคะ ก็เลยเอามาผสมใส่ไข่แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็จะทำการคั่วรสชาติอร่อยดีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ